กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้มาแต่ป้าทุกคนนะพอดีเซฟเปอร์เพิ่นมาลิ้นน้ำทุกคนอ๋อ
สวัสดีสวัสดีทุกคน
เพิ่นมายามฮดเฮิรนได้วันนี้ทุกคนเนี่ย
มาตูดบะมอนได้มือนี่ได้
<laughs> ปเปอร์กับสมัยเพิ่นนะเพิ่นมาลิ้น
สบายดี
นำอีลาฮะนะคือกันเนาะนานะบนกึ้งเยอะ
คือกันบ่
<laughs> วันนี้เพิ่นมาลิ้นกันเลย เข้าไปป้ามาวันนี้ได้ไก่ป้าตัวหนึงนะทุกคน
แล้วไม่รู้แซ่บๆอีละ
เดี๋ยวสิก้อยไก่ป้าสู่คนกินนะ
สูตรชีมือบ่เปอร์บ่ แหละกินชีมือบะมอนได้
สีมือบ่มอดเนาะมาบ้านนี่นะ
มาบ้านเพิ่น
สูตรบังเด้
คันลงพุ่นแหละคันลงพุ่นแหละสิมือบ่เปิ้ล
นี่ทุกคน ได้ไก่ป่าตัวใหญ่นี่ทุกคนนะ
งาม
นี่เดินนี่ใกล้ประมาณ3 ปีทุกคนในยาบเลย เฮาสีปิ้งสำลาแล้วก็เดี๋ยวสีเอามา ก้อยเดี๋ยวต้มน้ำก่อน
กินมาลูก มาบอก
อ๋อโตเพิ่นได้เขิงเพื่อเด้มายายนะ
สุดในร้อยในสิบนี่แล้ว
อ๋อโต เอาเขิงทหารมาแจกอีกแล้วทุกคนเลยนะเขิงเขียวนะ
ใส่ขึ้นป่าเลยเนาะได้เรื่องเลยเนาะ
พอดีแหละได้เลืองแล้วสวัสดีเสียนะทุกคน นะพอได้ซื้อกันยุ่งยามฝนนี่แหละสวัสดีเสีย
ของบะมอนเอาตัวหนึ่งไหมบะมอนตัวใด
ตัวเลือกก็ได้
คือกันมันอยู่ในสุดเดียว
เอาตัวเลือกก็ได้
ของบะมอนตอนนั้นนะ
ตัวนั้นของพันผ้าบ่
มันพาเพิ่นได้ในร้อยได้เลื่อนสั้นให้เพิ่น้
โอ ผ่านผ้าคนได้หมูเนาะ
ได้หมูตลอด
ผ่านผ้าคนได้หมูด้วยมันเลินสันนะ
เลื่อนสั้นให้เพิ่นได้นี่
เป็น นาซิมาวันนี้เนี่ย
ให้เพิ่นไปแป้งเอาเองนี่สุดในร้อย
เต้าเลินสันเนาะติดดาวคนแล้วผ่านผ้านะ <laughs> วันนี้เพิ่นมาแล้ววันนี้ เงา
นัดกับเพิ่นอยู่เด้
เพื่อมาดินนั่นเลยลูก เพื่อมาดินนั่นลูกนะ
เดี๋ยวสีโลกใกล้ก่อนทุกคน ดอกไฟนะ
ไว้ถ่ายคลิปถ่ายยังกินแกงครับ
มันมี
ว่าโตคน
แจ้งในดอกไฟนี้นะ
ดิดจำ
บอก
มันแจ้งคำนี้แหละดอกไฟนี้
อยู่เฮือนเขาก็ใส่เติมเสริมใส่อีก2-3ดอกข้างหลังบ้าน แจ้งครับว่ายัง
โอ้ย
เอาดอกไฟตัวดอกไฟมุ่นเนาะ
ดอกเยอะๆนั่นนะบ่
มาซื้อดอกหนึ่งนี่ก็แจ้งหมดเลย
บ่ได้เอามาซื้อก๊อกมันมีอยู่บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ ลาดอกเด้อนะกะหินๆด้วยนะ
มีแต่ไซ
บ่อัน
มันบ่ได้เปลืองในดอกนะ50
ไฟ
บาทเองเด้
บ่ซื้อไฟกล้องก็ได้คันซื้อดอกได้ นะ
เรื่องบ่ได้เดี๋ยวนี้ก็ล่มเท่าได้ไปหากิน
หนาวเนาะ
ง้อมมันล่ม มาเลยเธอได้มาป้าเขากินแล้วบ่
<laughs>
เสียดาย
คาด ไปรอบนี้เนี่ยซ้อนโมงเลย ซ้อนสองซ้อนสอง
อันกินขนมได้นี่
ก้อยกับป้าสุกินมาไหม
ได้เก็บป้า
ก็มารถไปเร็ว
นี่มารถเลย
เข้ากับมาแต่เฮือนในทุ่มแล้วอาบน้ำเท่านี้นุ่งเครื่องเพลิดเอาไปหาซื้อแป้งกันมา เพื่อได้ไก่ป้าซื้อเอา
เอามาตรฐานเข้าไปด่าน
น่าแล้ว
เออ
แฮว
ลูกไปสิก้อนจะกระเมินโพ่นไปแล้วมาฮับมือฮับพูดแล้วก็เชียวโกงเรา
เอากระแม่นนะไปบอกมือโทษมั้
เงินที่เหลือก็หมดสวยหมดเลย
กินนะบ่
เขาดีเขาที่ม่อนเขาเพชรเบสองล่างแต่ว่าเรื่องที่นอนก็500 เขาเมื่อนพ่นผู้ใด
เบิ่งเอาเนาะ เออ เออ ผมแห้งเลยเนาะ
อันนี้
ฮะ คือแป้งทานะหาข้อนั้นผมมี
ไปดองใช่ปะ
หาแป้งทาข้าวแล้ววันนี้ไอ้เลิกมาเมื่อเลิกลงกับเอาเพื่อฉันไอ้ดิเอาไปจะโทษจะเมาบ่
ปันบนเลยจ้ะ
ความบุญ
ฮะ
นะ
เอาก็เมาอยู่นั่นแหละฟ้อนอยู่นั่นแหละ
บ่
แห่แท้นั่นแหละ ว่าเลิกว่าเราเห็นเพื่อนซ่านเนี่ยเมาอยู่นั่นแหละ
หน้าไปกินมะขาม
เจอกับเกิบ
นอกก็ได้มันกินหลายกินยักนะ
ยงมือบ่เดี๋ยวนี้
ดูได้ที่นะ
กินยงมือบ่
เออ
เกิบกับทหารเดี๋ยวเชิญทหารเชิญป่า
เลย
บ่เออคนซื้อมาฝาก
โอ้ยจะขอบใจเอาไปเลยมือละมือ
สองมือสองมือ
เมื่อเลิกกันนะ
มารถเลย
มาเอาตู
ไอ้ดูบ่
เพื่อน
เพิ่นมาดอกนี่บ่
มาโลกกระป๋องมาเลย
เจ้าบ่เสร็จส่วนนั้นเจ้าไม่ก่อน
เออบ่ละมาแม่ดู
อืม
แล้วก็เมาแล้วแต่มือเช้าก็ไปฮะแล้วบ่ต้องไปแล้วบ่โดนฮะนะลืมไปก็
ยังไง
ฮอดไทยแล้ววะ
ก็อยู่นี่5 โมงนี่นะ
กำลัง จี้ทุกคนเลย
สุกแล้วบ่
ลกขนแล้วแล้วก็มาจี้นะบัดนี้
เอาดอกไปเต้นแล้วน้องมาเล่น
จี้
สุดท้ายแล้วอาจจะมาไหม
ไปเร็ว
วันอะไร
โอเค
หาหนาบ่
เป็นทานได้มา
อะไรได้ส่งมัน
ยังมีนอนอยู่ไปลาตูนนั่นนะฮะ
จะบ้าก็ลงน้ำกันพุ
เอารถไปกินพุ่นจะเอามาเล่น อะไร อยู่นี่ช่วยกินกับข้าวด้วยบ่
ข้าวเขาไม่ได้ข้าวอะไร
มันลิ โคตรเลยมันนะ
เอามาจุเนี่ยกินก้อยไก่ป่านี่จุเนี่ย
มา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  แล้วก้อยไก่ป่านี่
ขึ้นป่าได้มันมาเพิ่น
เอาเฮ็ดชุดกันล้างอยู่นี่ ขอบใจได้เพิ่อเด้อ ของป้านี่เอาไปเฮอโตเนี่ย
โอ้ย
ไอ้โดง เอาไปเฮอได้มื้อมื้ออื่นมื้อ
แม่อยากเอาอันเปิ้ยากเอาขนมมาสมอนโทรหาเพิ่นก็บ่ได้มันสัญญาณมีนั่น
สมอนนะบ่
ว่าจะไปอันนั้นไปกินแล้วค่อยเบื่อ
ฮะ
ถ่ายคือบ่ได้เด้อโมนี่
บ่
ติดเลยนี่นะ มีแต่เบื่อเอา
มันดัง
ต้มเครื่องในมัน
ลองห้างเลยบ่เป็นเพื่อนแล้วมันยังบ่นั้นจ้ะ
คันทะเลผ้าฉันจำตู้เสือก็ได้
อืม
ผ่านได้เงินแล้วนะยะเลย เงินเบิกเลย
ไปเลยน้อยนึงก็นั้นเนาะ
นั่นตีเลิกนั่นตีเลิก มันเธอละคีบคักๆนะกลายเป็นคีบบ่คัก เบื่อจนหมด
เบื่อเป็นแต่เบื่อ
อืม
จนบ่เป็นตะเบิ่งเป็นแต่เอา
จักหน่อยก็ดังดังกว่านี้ฮอดล้านซับก็ จ้างคนมาถ่ายเฮาสบาย อ้าวเงินเดือนมาก็สมมุติว่า70 30เอานั่นนี่ซะปันกันนำเขา
ให้เขาทายเขาตัดลงเองเนาะ
เขาถ่ายเขาตัดต่อเขาลงให้เลยได้แบบอยู่นำเฮานะเขามาแต่ละมื้อเวียกของเขาคือมาถ่ายให้เฮา ฮอดโมงแล้วก็
ไปเลยเนาะ
ปิดฮอดโมงเลิกเวียกก็เมื่อเห็นว่าพวกยูทูบเบอร์ไทยส่วนหลาย
เออ
เขาเฮ็ดเป็นอันนั้นเลย
เลยมันเนาะ
กินบ่ได้ดอกนี่ ได้
เอาไปเฮ็ดบองบองเล่าเฮ้ย
โดย
เอาไหม
เนื้อบองได้ซะบ่ตีนไก่ป่า
จี้แหละเป็นทำไมได้ เธอเขาจะได้เท่าไหร่นี่
เถิมเขาย่างบ่เฮ้ย
เฮ้ยเอาไปต้นในเริ่ม <laughs> ของดีไป
อาทินเก็บผ้าเลยขั้นเขาเอานะเขาบ่จี้ได้ มันเป็นทำไมนะคันจี้แล้วนะมันลุยแล้ว
อืม
คือไฟแล้ว
นี่เชฟมอนเฮ็ดให้กินมื้อนี้
รับแล้วบ่เฮ้ย
รักกับเฮิงเนาะคันบอกไปกับโมงพอดี
เฮ้ย
นี่
อัน ตอนนั้นน่ะมีบอลโลแกมอันนี้มันของเจ้า
ตา
มีนั่นแหละ
มีบอก
ขาวๆบ่
มีมันก็มี
บ่มอนให้ก็เต็มผู้แล้วตอนนั้น
อัน
ค่อยคือบอก
ลำโพงเจ้านะบ่ทอดเอาไปเปิดเต้นแต่นาน
อันใดก็
ลำโพงมันขาวๆเจ้าเป็นของมัน
เพราะว่าจะไปเปิดล่อมาจอกอยู่นะ
เป็นของบ่ทอด
เฮ็ดเสียงมาอั่นห้องเนาะ
อืมค่อยโหลดเสียงแล้ว
เนาะ
เพิ่นเอาไปประจำ เปิดน้ำตะดานโต
สีมันก็
ทนอยู่บ่แบตมันก็
ต้นแล้วคันเพิ่นเอาอันเอาไปสำห้องใหญ่นี่ไปน้ำสบายเลยเสียบเสื้อคันเหมือน
ทนอยู่ได้ มันสุกเลยเนี่ย
แถวบ่อนเจ้าผักก็มีสัญญาณบ่บ่
มีหมดด่านตุกค่อยไปนะ
บ่อน บ่อนวางน้ำหั้นนะ
บ่มีท่านยางขึ้นไปไกลเติบเลย
อืม
ประมาณนี้ ผู้แลเฮิรนเสาแก้วผู้แล
โอ้ธรรมดา
ยางขึ้นไป
ซ้ำบ่ซ้ำบ่อนเฮาย่างไปเอาสัญญาณ
ซ้ำเลอะมองเลอะ
อยู่เขาขึ้นด่านในตอนนั้นเลย
ด่านอยู่พูนะ
แต่ว่า มันผัดบ่คือเส้น
เออ
เออก็มันยางหอมได้เลยเชื่อก็จะไก่เลยจังน้อยข้าวๆเดียวเลย
ยางดินเพลงนั่นนี่เลย ยางขึ้นผู้
เอาข้าวเลยเฮ้ยใกล้จนหอมโหนหื่นเลย
บ่เขายางเพียงกับยางคู่เด้
แล้วเราเห็นอะไรต่อบ่มอนปิ้งบ่บัดนี้
ปิ้ง ปิ้งก็
อ่ะ
ต้มก็มีบ่เมนูต้มสด
ต้มกระดูกมัน
เออจะเจอไหน
เอาไปเอากระดูกมันแล้วอันนั้นไปเอาซีนมันแล้วก็เอา
เออจะเจอไหน
จะแล้วลองเบิ่ง
กระดูกมันต้ม
เขาบอกว่า
มันเชื่อ
มันได้
บ่ได้ชู้เลยเดี๋ยวนี้งานมันยังเป็น
ปลาโลกเลย
ครับ เอ็นน้ำต้มทุกคน
ลูกค้านะท่าซื้อคืน บ่ได้ท่าลูกบ่ได้ท่าลูกค้ามาซื้อคืนลูกค้านะท่ามันซื้อคืน
เดี๋ยวซื้อมากเดี๋ยวไข่หานไข่ไข่เขามาซื้อครับ
นอนจะ2-3 โมงแล้ว3-4 โมงแล้ว
นอนไหวแก่เนาะ
ฮะส่วนหลายจะมีแต่อัน ตอนนั้น บ่ายๆแรงๆ
ว้าวตัวว้าวมันนะทุกคนมันก่อนนะ ฮะ
ใกล้ปืน
บอพอดีนะแฮมคักป่ะนะ ทุกคน มักอันนั้นชุกๆกะโลเอาเฮาอันนั้นโลเอาอีกก็ได้
ปิ้งโอ้ทำได้แล้วก็มาช่วยเนาะ
ถ้าเอาไอ้กินอยู่ป้าทำนี้แหละ พอเลย
อืม อืมคือมันน้ำเดือด
เออ
จับได้บ่โง่แม่นี่บ่ เดี๋ยวไปแล้วค่ะ
ได้ในเรื่องหมดตัวนั้น
ว่า เขาเอ็ดในเลือกเด้โง่นี่นะวะ แล้วเราปล่อยไปทางเสื้อเขาบ่ได้แล้ววะ เดี๋ยวมันโง่
ปิ้งไก่ปลา
ไปเอาไปปล่อยคือโตสิ แล้วมันก็จับ
มันหูนี่แหละเดี๋ยวนี้ขาเฮาพูดคู่มือ
ยางไปเด้มือเชื่อแล้วก็สิ้นไปเลย
มันพูดเออ แจวแจวละ
กำลังเฮ็ดถ้ากินเด้อ
<laughs> ได้แล้ว
ใส่แหล่ถ้ากิน
หอมจะซอยอยู่ปะ
หอมไปซอย ไปเลยถ้ามาไก่เธอได้จังเลย
เดี๋ยวครับ โยไปพี่เลิฟพากันเมาอยู่ไปโฮหมู่
เป็นรถน้ำขัน เราก็จะมีโน่
ได้ได้
ของเพื่อว่าตัวนี้นะ
1,500
ปิดเลย
ย่างได้ปิดได้ เอาบ่ายมาก ซอยชิ้นก้อนทุกคนเลย
เออมันมาสวยมันยัง
โลได้พอมันจะแดงโพด
ซอยก็เอาย่านบ่มีก็เอาเงินนั่นแหละ ก็เขาสิมอนมือเฮอแล้วแหละ
บอกเขานะ
เอาเงิน
ก็สิม่อนก็ได้เฮาทั้งที่นอนเนาะ
เออซับซ้อน
เออตาม ไปบ้องหินที่ไปบ้องหิน เอาเขาไปนั่นดองบ้องหิน เอาหมอนเอาแพร่ไปซอย
เนี่ย ท่านมือยังไป
เจ้าไปค่อยกับปันเขายุ่ง แล้วหมอนแพร่พร้อม เงินได้เสมออื่นว่าไปซอย
อ่ะมื้ออื่นมันยังจะไปอีก
ป่ามันเลย แล้วไปมือนี่ไปก็เก้า ไปก็ไป
อยากท้าจะไปเมื่ออื่นจะไปส่งน้ำมาทาน
เฮ้ยที่เหลือกระดูกมันดิมาเอาลงเจอนี่
นะเฮ้ยซื้อซื้อเลย
เอาเชาะเสื้อเลยบ่ได้บ่
เอาดิกลับไปดูเลย ดูค่าย
เออโทรเอาแล้วจะนำไปส่งน้ำมันหลัง
กระดูกมันกระดูกไก่ เอาใส่ต้มตัวปรุงเรียบร้อยแล้วบ่
ไปก็ไปเลยไปกันดอมเขาก็
ไปก็ไปแล้วได้ไหม
เกินซอยมันจะไปเมื่ออื่นบ่ เมื่ออื่นเพื่อนหมดไปซื้อ
โมมันมอนมอนดูดาว มาคือจะเอ็ดปฏิตา ดิ้งอยู่แล้ว
ต้มอันนั้น ต้มกระดูกมันเนี่ยทุกคน เอาไว้น้ำสดมัน ป้าเตอะเติมก็ซ้ำน้อยพอแล้วเนาะสีชำนี้กะ
เออหลายอยู่ได้นี่นะ
บามันเสิร์ฟผักเสิร์ฟไปเลยนะ
ซีนคุยปะนะ
ผักกระเตรียมไว้เรียบร้อยนี่ กระตุกใหญ่ มีข้าวปุ้น <laughs> ผักสลัดอ่อนค่ะแค่ใด
อืม
ลวกลวก
มันบ่สุกคักไปเลยละลูก
อืม เออ อุ้ย
บ่เอาน้ำมันข้นคักได้บัดนี้ฮัลโหล
มันน่ะลิ้นน้ำเบิ่งแม่น้ำก็ยังมัน
มัน
น้ำต้มมัน แบบนี้ยังคือที่นี่ตอนปิ้งออกมาแล้วก็ยัง
เดี๋ยวเฮาเอ็ดเนี่ยบ่ได้นานได้ซ้ำนี้แหละ
นั่นอยู่ อืม
บัดเฮาไปปั้นน้ำกะทิแล้วมันสิออกดอกนี่แดง
มัน แบบยังเหลวๆนะเพิ่งมาบอกกล้าไปเลย
โอ้สูคักมานี่บ่เลยนะ
กล้ากิน
สูตรบะมอน
อืม
นี่มันคันมันแดงนะไม่จะโละเอา
อัน
คือสมอน
เลิศอัน เลิศตาเลิศเป็ดกะได้ยันสูตรเปอร์
สูตรปเปอร์ มาบ้านแล้วกินสูตรบะมอน
อืม
สองอย่าง
มื้อนี้เพิ่นใส่ถุงมือแล้วทุกคน
อ่า
มีดบ่อย่าห้าวบ่ได้ฝนมัน
บีบรส
มีดมารูดเอารถมันสิปาดมือเจ้าของ
อืม
ยานเลยเนาะเสียวมือ
อันเซอร์เป็นโน กับเกลือ
อืมคือตัวไปโน่เรียบร้อยแล้วนี่นะ
ขันบัดนี้ ฮ้อนบ่เฮ้ย ฮ้อนได้เลย
หอมคักอะไร
ขัน ขันเอาน้ำกะทิ
นี่เอาจานมาซื้อได้ไหม
เอาถ้วยค่ะบอก ถ้วยตัวนี้ได้บอก
จาน เออเอาจานตัวอยู่รุม
เอาตัวเล็กนั้นก็ได้ตัวเล็กก็ได้
ถ้วยก็ได้
อืม
หอมเพลง
เน่าแล้วบ่
มาเอาแล้วว่าทางมันตือ น้ำกะทิหลาย
น้ำโลนี่แหละ
น้ำโล
นำมาโลเนาะ
คันเฮาอันนั้นน่ะน้อยได้คันเฮาบ่โลเอานะ ก็ไข่ไก่ แลบๆไปบ่เด้อ
หมอแซ่บแบบเฮ้ย
อ้าวตู้เย็นคือบ่อ่านเฮ้ย
มันหมดแซ่บนะมะ
ขาดดอกมันแดงมันเด้ง
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้เอาเมื่อกรุงเทพได้เอามาขามดองกัน
เห็ดมันเมืองกรุงเทพบ่
อันนั้นป้าเฮอประเภท
อืม
แง่หมดเด้
มันนะเออนะหมูมาหา
นี่
เอาอยู่ลงแค่
เอาเนื้อลงก่อน
ก้อยแกเปล่าเฮ้ย
ถ้ากินข้าวก่อน
ก้อยเราตัวไหน
กินได้ แล้วเดียวไหม
โตจะลงบ่เฮ้ย
เอาลาบนี่แห้งเต็งอยู่เลยมือลาบเขาได้ซีนมันคุยได้เลย
ไก่ตัวเดียว
ใส่อันพริกไทยกินคือเป็นอันนี้วะกินคือเป็นอันนี้มึงใส่หยังวะเอาขวเนี่ยวะพริกไทยได้นะวะ
อืม
แปลก
หน้าโบเบอร์เอาลงไว้โคยำลิ้นหาเจ้า
กรุบกรุบเลยนะ บุดเดียวนะฮะขวมาแล้วตอนขวตอน อันนั้นบ่มีไผอยากมาได้ขวมาแล้วบุดเดียว
ๆเริ่มขาม
บ่ได้ไปดองบ่ทำไม
จักเจอจะได้ไปแล้ว บ่ไปแล้วก็นอน ไปเนี่ย
น้ำต้มก็พอดีเลย
มือได้ไปมือหิน
ดองเดือนหนึ่ง
ชิมก็
ฮะเปิดซีมนำแม่บ่
ชิมดู
ฟ้าบ่ได้
ซีมคนได้บัดนี้
แซ่บอยู่บ่ สูตรพันหม้อนี่แซ่บบ่แซ่บก็กินนะน่ากินนะ
สุดยอดสุดยอดทุกคน
โอ้ยเผ็ดเนาะช่วยบอก
ไก่ก็ได้ ก้อยไก่เต็มกรอบสุดยอดเลย
ก็คือเป็นโน่นะ
พอแล้วพอแล้ว
บอก
โอเคโอเคเดี๋ยวคุณป้อน เราจะคู่
สูตรลวกได้นี่นะสูตรลวกได้คันสูตรพันหม้อนี่โบโลได้นี่
สุดยอดบ่
เจ๊ใหม่เพิ่นว่ามันจะดีโพดโละเพิ่นสุกคักแล้วอันนี้
โอ้ยบ่กินสูตรเจ้าโลดแซ่บ
อ่ะบ่มันมีหลายสูตรเลยนี่โละเอ้ยคักๆโละเอาก็ได้ เรียบร้อย
เฮ้ยอ่ะตักแค่จานคนนี้ เจอแมวก่อน
คือ
แมวมันอยากกัน
ข้าเจ้าก่อนเฮ้ยตัวเอาแล้วพักซี่นะเอาวะ
แท็กซี่ชิโร่
นะ
เออยังน้อยนี่บ้าง
ไปล้างไป ล้าง
ไปเลย
กินเดี๋ยวนี้จะมาเอ็ดทานอยู่เอ็ดนักเลยทานมันมืด
ตักใหม่เนาะ
ขนมอัน
แค่หลาย
คนหลาย
เอาไปหาน้ำมาแล้วเราเป็นแค่
อะไรกินข้าวก็ได้
มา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 กินแล้วบ่
กินข้าวกินข้าว
มา
ไปบนต่อว่าจะหน่อย
อ้าวทุกคนนะเรียบร้อยบานนี้นะไปกินทุกคนต้มอันนี้ นี่ก้อย ไปกินข้าวบ่ทอดเนี่ยเอ็นข้อจนพึ่งแน่ <laughs> เอามาทุกคนกินข้าวด้วยกัน
เอาไปสู่บัปเปอร์ภูเข้านะถึงบอก
เอาพักเข้าไหม
เฮา
สู้ลมมอต้องกับผักกันเลย
นี่ การชนี้ยำกรอบกรอบกรอบนี่
ยอด
แต่บ่ เอามากินข้าวทุกคน
อยู่ในไก่ป่าแล้ว
สไตล์วิไลไม่ใช่เซอร์ได้นะนางตั้งเขาเข้า FC โทงตลอด มาได้เพีย แม่ได้ซะ
ที่กับขั้นเป็นก้อยนะบอกเหมือนได้เอ็นเลย
ให้ยักษ์หาย มันไม่ลง
เอามามากินน้ำกันทุกคน
มามา
ปลาขาวมน
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ลองปีใหม่เนาะ
มาเลยดูเด้อ กินข้าว ยักษ์เขาอีกเด้อ
กินข้าวอิ่ม อิ่มกับปุ้นนะฮะ มาแต่ด่านเลยเยอะเข้าเส้นบื้นเยอะ
น้ำข้าวได้มาเลย
มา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 
อย่างอีกอะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาปอนได้จ้ะ
คือเลยลูก
มินตา
สามมันยังอยู่
มินตาเซปเปอร์ได้ตังอะไรกัน
น้องมินตา ลูกบอกเปอร์เลยมันไม่รู้ลูกเห่า
เฮ้ยลุยเลยเนาะ ให้เยอะ
ให้ห้องบางมือมีแมวมาเยอะมันดิ
ธรรมดามันบริให้ง่ายๆได้เพราะด้ามบริคำ
ตื่นยังขึ้นมาก็ไม่ได้ให้บอก
คำมันให้แล้วมันพิษสังเกตรถมือนั้น
ให้บ่มึนหูบ่มึนตา
มันบดเคยให้นกคำมันให้มันพิษสังเกตรถ
มันตาใช่ไหมนะกินแล้วเฟ้ยนะ ไปหา
จอด
กินเอาเอง
ครับ
จงคือเขาไหม
ต้องพวกเขาไปกินอยู่งานรองทั้งเซ็กเลยไม่เคยเยอะแล้ว
โน่นจะมือคุณ เยอะมาต้มเลยมั้ยเราจะมาด่านมาเลย
ติดแค่ละ
มวยแต่ท่า
ติดแค้น มาชิมอนผับติดแค้น ตรงนั้นมันติด เดี๋ยวเราแซ่บบ่
แซ่บแซ่บสุดยอดเลยฝีมือบะมอน
พากันกิน ข้าวสามัคคีมื้อนี้
มากินทั้งทีนะมัน
พอดีแล้วงานนี่กะเพิ่นผู้นี้ก็ขึ้นป่าบ่ม่อนสิพาขึ้นป่าจะขึ้นถึงสองคืนก็เมื่อเซโนอีก
ของปลามากินเนาะ
หาของป่าหาหนูแดงมากิน